มีไฟฟ้าใช้ก็ดีอยู่จ้าพี่น้อง <laughs> แต่บ่ดีบางนี้แหละบูมันนั่นซาวหน่อไม้ใส่เกียร์ไว้พี่น้องเพิ่นน่ะเบิ่งแมงลง มันมาตอมไฟพี่น้องแมงลงใส่ของข่อยเพิ่น ภูมิตักออกคือมื้อเช้านี่ สิบูดบ่จักหน่อไม้ข่อยจนเหลียงบางหม่อง แมงตกใส่มื้อคืนนี่แหมพี่น้องเอ้ย ว่าสิว่าอั่นว่าสิแช่น้ำว่าจักเปลี่ยนจักสองสามน้ำพี่น้องจั่งค่อยใส่ ยากก็ช่วงนี้ทั้งถ่ายคลิปทั้งบูมก็สิเฮ็ดท่อน้ำสิได้ออกไปซื้อท่อน้ำอยู่จ้ะพี่น้องบ่พอท่อแป๊บยาวแหมก็เป็นเกลียวทันได้ได้อยู่เออกับวาล์วมันแหม แล้วพี่น้อง พอสิแช่จักสองสามมื้อเปลี่ยนน้ำเอาพี่น้องเปลี่ยนซุมื้อเอาทันได้ว่าง ขวดก็มีแล้วล่ะจ้ะพี่น้องฝนก็ตกลิ้นอยู่สิได้ไปง่ายว่าสิสองสิสามโมงแล้วจ้ะก็พาไปส่องเบิ่งฝนตกโอ้ย โอ้ยสองมื้อสองคืนแล้วพี่น้องฝนตกก็ได้ โอ่งแตกข่อยให้ได้ปลาอยู่ เจ้าเบิ่งอยู่ภูเพิ่นโอ้ทางนี้มืดเนาะพี่น้อง อืม ฝนตกอยู่จ้า อันนี้ก็หลานข่อยนอนเล่นกับแม่เขาดู เบิ่งทางนี้ก็ได้ เพิ่น แต่ว่าทางมันฉีดตมเบิด โอ้ยฝนตกมาแล้มแซมแซพี่น้องเอ้ยยางก็บ่ได้กรีด เฮ็ดหยังก็ยาก ถ้าไปเบิ่งข้างนอกบ้านก็หกๆกันจักหน่อยดอกพี่น้อง พูน ผู้เป็นหมออีกแล้วพี่น้องเพิ่น เห็นบ่ ผู้เป็นหมออีกแล้วจ้า อืม